สุภาพบุรุษทั้งหลายดาวเทียมสอดแนมของพวกเราตรวจพบแลบทดลองใหญ่ที่ออสเตรเลียซึ่งนี่น่าจะเป็นการทดลองการโคลนนิ่งมนุษย์ของ Yuri มัน ข่าวกรองบอกถึงแผนของมัน มันจะทำการลักพาตัว ผู้นำคนสำคัญของพันธมิตรไปโคลนนิ่ง ผู้การ สายลับที่ดีสุดของเราได้สละชีวิตตัวเองเพื่อให้ได้ข้อมูลลับนี้มาผู้การ ให้การเสียสละนี้มีความหมายขึ้นมา พังฐานซะ
กำลังเตรียมพร้อมการควบคุมโปรดอยู่เฉยๆมีสายเข้ามาค่ะ
ฐานโคลนนิ่งของ Yuri อยู่ที่ซิดนีย์ในออสเตรเลียค่ะ เราส่งหน่วยจู่โจมมาอยู่ใกล้ๆโรงอุปรากร แลบทดลองของ Yuri อยู่ตรงนี้ ซึ่งข่าวกรองบอกเลยว่าเขามีเรือดำน้ำอยู่ในพื้นที่แถวนี้ด้วยนะ ด้วยความที่ว่าเรือดำน้ำบูมเมอร์ของ Yuri เนี่ยสามารถยิง missile ออกมาได้เพราะฉะนั้นส่งปลาโลมาไปแล้วจัดการมาเลยค่ะ
Unit ได้รับยศ การควบคุมสนามรบถูกเปิด กำลังสร้าง
การค้าเหมือนฉันจะได้สัญญาณความโกลาหลอยู่แถวเมืองค่ะดูเหมือนว่า Yuri จะปล่อยโดรนเคออสออกมาค่ะถ้าเกิดทหารของเราไปอยู่ใกล้พวกมันพวกเขาจะบ้าคลั่งทันที
แข้งดังหินครับท่าน รายงานสถานภาพกลับมา ขอฝากภารกิจด้วยครับ หัว
ระวังค่ะ
สูญเสีย unit เข้าประจำการในสิ่งปลูกสร้าง
พร้อมครับรับทราบพร้อมครับไปกัน
Unit พร้อม
ครับผมพุ่งทะยานทราบครับไปกัน
Unit พร้อม การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ เข้าประจำการในสิ่งปลูกสร้าง กำลังสร้าง ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี ซ่อมแซม
ครับทราบครับ
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
คำสั่ง
Unit พร้อม
กำลังเคลื่อนที่อยู่ในตำแหน่งแล้วครับท่าน
ตัวเลือกสิ่งปลูกสร้างใหม่เข้ามา กำลังสร้าง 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 ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ กำลังสร้าง การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ Unit พร้อม ตัวเลือกสิ่งปลูกสร้างใหม่เข้ามา มีสายเข้ามาค่ะ
เหมือนพวกเราตรวจจับได้ว่าเหมือนจะมีเรือดำน้ำของศัตรูอยู่ในพื้นที่นั้นค่ะ นี่ต้องเป็นเรือบูมเมอร์ของ
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน
Yuri แน่นอนเราคาดว่าเรือดำน้ำนี้น่าจะติดอาวุธด้วยตอร์ปิโดค่ะแล้วก็
เครื่องยนต์หลักทำงาน ไปกัน
missile ขนาดหนักเพื่อจัดการกับศัตรูที่อยู่บนบกค่ะ
ผมมีเครื่องมือ
อะไรมีช่างอย่างผม
Unit พร้อม ฝึก รถแร่อยู่ในอันตราย Unit พร้อม
เตรียมตัว อยู่
โอ้สวัสดีครับ
รับเลยเหรอ
เฉยๆเดี๋ยวเธอก็ไปเองอะ
วันนี้อากาศดีนะครับผู้การ
Unit พร้อม ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี สูญเสีย unit Unit พร้อม
ทุกอย่างเตรียมพร้อม
เตรียมตัว
ล่อแม่งเลย
Unit พร้อม
กัปตันอยู่นี่
Unit ได้รับยศ ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ข้างบนนี่โล่งดีครับท่าน หมดเวลาเล่นนะจ๊ะ
ตัวเลือกสิ่งปลูกสร้างใหม่เข้ามา Unit พร้อม Unit ได้รับยศ ซ่อมแซม
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน
ล่อแม่งเลยดูวิวนี่สิ
Unit พร้อม
เคลียร์พื้นที่ด่วนๆ
ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน
พร้อมที่จะพุ่งทะยานเขาไม่เห็นว่าผมมาหรอก
กัปตันอยู่นี่
Unit ได้รับยศ Unit พร้อม
คำสั่ง
ซ่อมแซม
ไปกันเตรียมพร้อมซ่อมแซม ครับผม
ข่าวดีครับผู้การกองกำลังของเกาหลีใต้ได้มาช่วยเราในการจัดการกับโรงเรือดำน้ำบูมเมอร์ที่อยู่แถวนี้ซึ่งพวกเขาจะส่งอินทรีทมิฬมาช่วยเราในการจัดการพวกมัน
เรือรบพันธมิตรอยู่นี่เรือรบพันธมิตรอยู่นี่
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน ตรักเก็ตเทียอยู่บนฟ้าพร้อมที่จะพุ่งทะยานผมขอใช้ทางที่สูงที่สุดแล้วกันนะ
ไป การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
พร้อมที่จะพุ่งทะยานอยู่เหนือทุกสิ่งผมจะไปไหนก็ได้น้ำมันเต็มถัง
บินสูง
บินไปอย่างมั่นคง
เตรียมตัว
กับตัวนี่
เรือรบพันธมิตรอยู่นี่
รถแร่อยู่ในอันตราย
ความเร็วเต็ม speed เครื่องยนต์หลักทำงาน
รถแร่อยู่ในอันตราย
ผู้การคะตอนนี้ Yuri ได้ทำการส่งทหารเข้าไปประจำการอยู่ที่ประจำตึกในเมืองแล้วค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
คุณก็ควรทำมั่งค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทหารโคลนของ
รอบอกการโรคที่นี่เอาไว้
Yuri มันจัดการ Yuri ไปหมดแน่นอน
สูญเสีย unit กำลังสร้าง
ทุกอย่างเตรียมพร้อมอย่างเตรียมพร้อม
รถแร่อยู่ในอันตราย Unit ได้รับยศ ซ่อมแซม สูญเสีย unit
โอ้สวัสดีครับ เตรียมตัวบริ้งไป ผมจะไปไหนก็ได้ดูวิวนี่สิ
น้ำมันฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี สูญเสีย unit พลังงานต่ำ กำลังสร้าง ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ข้างบนนี่โล่งดีครับท่าน
Unit พร้อม เดินแรกอยู่ในอันตราย
ครับผมตามทางครับท่าน
แผงชาร์จไม่พบข้อผิดพลาด
ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี Unit พร้อม
การคะ Yuri ได้ทำการใช้สนามบินที่อยู่ทางใต้ของฐานเขาในการพาทหารโดดร่มมาอยู่แถวฐานเราค่ะยึดฐานนั้นแล้วเราก็ใช้เองซะเลย
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือ รักษาความเร็วไว้ รถถังไม่มีทางมายุ่งกับผมเด็ดขาดไป
สูญเสีย unit
พร้อมที่จะพุ่งทะยานผลักตัวออกไป
โอ้
เลนส์ขยายแสงพร้อมใช้งาน
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
ปริซึมแทงรอรับคำสั่งปรับโครงสร้างการเดินรถ
Unit พร้อม กำลังสร้าง
ยี่สิบสี่ต่อเจ็ดยี่สิบสี่ต่อเจ็ด
เดินแรกอยู่ในอันตราย
ปริซึมแทงรอรับคำสั่งแผงชาร์จยืนยันไม่พบข้อเซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ปรับโครงสร้างการเดินรถ
ยานพาหนะพร้อมแล้วครับ
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือ
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ เกราะป้องกันพร้อมแล้ว ไม่สามารถวางได้ กำลังสร้าง
พร้อมเสมอครับ
Unit พร้อม
ความภาคภูมิใจแห่งกองทัพเรือแอร์ไลน์
Unit พร้อม
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
กำลังสร้าง
พิกัดยืนยัน
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือบินไปโฮเดสเรือรบพันธมิตรอยู่นี่เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่ตัน
อายายกลับเลยเหรอ การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
เริ่มต้นการบุกโจมตี เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือ
Unit ได้รับยศ
ความภาคภูมิใจแห่งกองทัพเรือแอร์ไลน์
Unit พร้อม
เรามีเป้าหมายแล้ว
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ปรับโครงสร้างการเดินรถ
ฉากของเราอยู่ภายใต้การโจมตี ฝึก ซ่อมแซม กำลังสร้าง
เลนส์ขยายแสงพร้อมใช้งาน ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เดิม
กำลังสร้าง
เรือรบพันธมิตรอยู่นี่ ระบบเดินเรือพร้อม
ตันอยู่
Unit พร้อม
ใช้งาน ความเร็วเต็ม speed ศัตรูศัตรูลานบินเคลียร์ เตรียมพร้อม เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่ รักษาความเร็วไว้ กัปตันอยู่นี่ ล่อแม่งเลย อยู่เฉยๆเดี๋ยวเธอก็ไปเองอะ ล่อแม่งเลยเตรียมเครื่องเจ็ตออกบิน กองทัพเรือทางอากาศทำงานใช้งาน
ระบบเดินเรือพร้อม
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน กัปตันอยู่นี่
เตรียมตัวเตรียมตัว
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน ความเร็วเต็ม speed
Unit พร้อม การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
เส้นทางเรือใหม่เพื่อหาหัวเรือศัตรูศัตรู
Unit พร้อม กำลังสร้าง กำลังสร้าง
เชี่ยลำแสง ไม่พบข้อผิดพลาด
พ่อมึงชื่ออะไรฮะ คุ้มกันผมเริ่มทำงานกัน
ผมด้วย
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
แล้วเรื่องว่ายน้ำแล้วว่ายังไง เรือรบพันธมิตรอยู่นี่ ลานบินเคลียร์ตัน
อายายกับ
เริ่มต้นการบุกโจมตี เขาแค่คำสั่งมา คุ้มกันผมด้วย
Unit พร้อม
เลนส์ขยายแสงพร้อมใช้งาน ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
เริ่มทำงานกัน สอบ คุ้มกันผมด้วย
เชี่ยลำแสง
สับเลยเหรอ
ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
แผงชาร์จ
ยืนยันข้อมูลพื้นที่
เรือรบพันธมิตรอยู่นี่ความภาคภูมิใจแห่งกองทัพเรือแอร์ไลน์
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเธอก็ไปเองอะ
แต่หอเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ลานบินเคลียร์ อ๋อแต่ไม่อยู่เฉย
ระบบเดินเรือพร้อมใช้งาน
และแร่อยู่ในอันตราย
อยู่เฉยๆเดี๋ยวเธอก็ไปเองอะ
เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่ หันหัวเรือ เขาแค่คำสั่งมา
แผงชาร์จ
พ่อมึงชื่ออะไรฮะ
สอบลบสอบ
เขาแค่คำสั่งมา
เชี่ยลำแสง
สอบ
แผงชาร์จเชี่ยลำแสง
ยืนยันข้อมูล
พื้นที่
โอ้ปล่อยหน้าลงตรงไหนครับ
และแร่อยู่ในอันตราย
เชี่ยลำแสง
และแร่อยู่ในอันตราย
ข้างบนนี่โล่งดีครับท่าน
บินสูง Unit พร้อม
ผมขอใช้ทางที่สูงที่สุดแล้วกันนะ
ฝึก Unit พร้อม Unit พร้อม เดินแรกอยู่ในอันตราย
เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่รักษาความเร็วไว้
พร้อมที่จะพุ่งทะยานหมดเวลาเล่นนะจ๊ะ
Unit พร้อม เดินแรกอยู่ในอันตราย
ผลักตัวออกไป
เตรียมเครื่องเจ็ตออกบิน รักษาความเร็วไว้ ช้าแต่ไม่อยู่เฉย แผงชาร์จ พิกัดยืนยัน
จะให้ผมเปลี่ยนหัวปืนเป็นอะไรหรือ
เตรียมพร้อมซ่อมแซม
เพื่อความเร็วโดยเฉพาะ
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือเรามีเป้าหมายแล้ว
ผมมีเครื่องมือ
Unit พร้อม
ทุกๆอย่างทำมาพอดีแล้ว
ครับผม
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือ
Unit พร้อม
เรือรบพันธมิตรอยู่นี่
ยานพาหนะพร้อมแล้วครับ เคลียร์พื้นที่แล้วครับกำลังเคลื่อนที่
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืน
เรือลำใหญ่ที่สุดในหมู่กองเรือ
กำลังสร้าง
แผงชาร์จเลนขยายแสงพร้อมใช้งานซึมแทงรอรับยืนยัน
ปริ ยืนยันข้อมูลพื้นที่
เคลียร์ลำแสงแผงชาร์จไม่พบข้อผิดพลาด
แผงชาร์จ
ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
รับเลยเหรอ
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน ไม่พบข้อผิดพลาด
ยานพาหนะต่อสู้ทหารราบพร้อมแล้วครับ ครับ
ผมทำได้ไหมครับตามทางเลยครับ
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
Unit พร้อม
กำหนดระยะการหักเหพิกัดยืนยัน เลนขยายแสงพร้อมใช้งานยืนยันพิกัดศัตรู
ยี่สิบสี่ต่อเจ็ด
ทุกๆอย่างทำมาพอดีแล้ว
แผงชาร์จ
เร็ววิ่ง
ไม่พบข้อผิดพลาด
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืนไป
ผมทำได้ไหมครับไปกัน
ฝึก กำลังสร้าง
เครื่องมืออย่างกับช่างฝีมือ
ผมมีความรู้
ยานพาหนะต่อสู้ทหารราบพร้อมแล้ว
แอร์ไลน์มีช่างอย่างผม
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
ครับ
Unit พร้อม
ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
ยึดร้านอะไรได้ ยานพาหนะทุกลำสามารถซ่อมแซมได้เอง
ความภาคภูมิใจแห่งกองทัพเรือแอร์ไลน์
กำลังสร้าง
รักษาความเร็วไว้ เตรียมเครื่องเจ็ตออกบิน ปลดปล่อยฝูงบิน
ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง
คำสั่ง
พิกัดยืนยัน
ตามทางเลยครับ
Unit พร้อม
อย่างกับช่างฝีมือ ไป
แผงชาร์จ ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนินพิกัดยืนยัน
แผงชาร์จ
Unit ได้รับยศ
ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง
พวกผมเปลี่ยนป้อมปืนได้นะเออ
เตรียมพร้อมซ่อมแซมผมจะไม่สาย
เตรียมเครื่องเจ็ตออกบิน
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ Unit พร้อม
เริ่มต้นการบุกโจมตี ปริซึมแทงรอรับคำสั่งพิกัดยืนยัน เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
Unit ได้รับยศ
ปรับโครงสร้างการเดินรถ
เครื่องมืออย่างกับช่างฝีมือไป
แผงชาร์จไม่พบข้อผิดพลาด
จะให้ผมเปลี่ยนหัวปืนไปอะไรหรือ แดกฝุ่นผมซะ
ลานบินเคลียร์เรือลำใหญ่ที่สุดในยืนยันพิกัด
หมู่กองเรือ
จะให้ผมเปลี่ยนหัวปืนไปอะไรหรือ
ผมมีความรู้เตรียมพร้อมพิมพ์เขียว
แผงชาร์จ
เคลียร์พื้นที่แล้วครับทราบครับเคลียร์พื้นที่แล้วครับครับ
ขอภารกิจด้วย
หัว กำลังสร้าง
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
เข้าประจำการในสิ่งปลูกสร้าง
ยืนยันข้อมูลพื้นที่ เตรียมเครื่องเจ็ตออกบิน เรามีเป้าหมายแล้ว ปริซึมแทงรอรับคำสั่งเซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ยืนยันข้อมูลพื้นที่
เคลียร์ลำแสง
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืนเร็ววิ่ง
Unit พร้อม
เริ่มทำงานกันคุ้มกันผมด้วย เคลียร์ลำแสง ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน เลนขยายแสงพร้อมชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนินคำนวณระยะการหักเหแสง
ใช้งาน
เตรียมเฉิดฉาย ไม่พบข้อผิดพลาด เตรียมเฉิดฉาย
Unit พร้อม
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
กำลังสร้าง
เลนขยายแสงพร้อมใช้งานยืนยันข้อมูลพื้นที่ เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ เคลียร์ลำแสงรวมแสง
Unit ได้รับยศ
พิกัดยืนยัน เตรียมเฉิดฉายปรับโครงสร้างการเดินรถ
Unit พร้อม
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
สูญเสีย unit
แผงชาร์จชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนินแสง
เคลียร์ลำ
เลนขยายแสงพร้อมใช้งานพิกัด
ปริซึม
สับเลยเหรอ
ยืนยันรอรับคำสั่งปรับโครงสร้างการเดินรถเซ็นเซอร์ปริซึมคงที่เดินรถ
ปรับโครงสร้างกัน
เลนขยายแสงพร้อมใช้งานเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่
ปรับโครงสร้างการเดินรถ
Unit พร้อม
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
ทัด แสง
เคลียร์ลำแสง ไม่พบข้อผิดพลาด เพิ่มความเข้มข้นของวิธี เยี่ยมเฉิดฉาย ทัดจุดรวมแสง
Unit ได้รับยศ
คำนวณระยะการหักเหแสง ยืนยันข้อมูลพื้นที่ เรือบรรทุกเครื่องบินอยู่นี่
เคลียร์ลำแสงยืนยันข้อมูลพื้นที่
กำลังสร้าง
เคลียร์ลำแสง ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
ฝึก กำลังสร้าง
ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง
พิกัดยืนยัน
ยืนยันพิกัดศัตรู
Unit ได้รับยศ Unit พร้อม
เคลียร์ลำแสงปรับโครงสร้างการเดินรถ
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ Unit พร้อม ผมมีเครื่องมือผมจะไม่สาย
เคลียร์ลำแสง ปรับโครงสร้างการเดินรถแผงชาร์จปรับโครงสร้างการเดินรถ
เขาแค่คำสั่งมาทราบ
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ยืนยันข้อมูลขยายแสงพร้อมใช้งานปรับโครงสร้างการเดินรถลำแสงปรับโครงสร้างการเดินรถ
เล่นพื้นที่ เคลียร์
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืน เร็ววิ่ง
เคลียร์ลำแสง
ไม่พบข้อผิดพลาด
ยานพาหนะต่อสู้ทหารราบพร้อมแล้วครับ
แผงชาร์จ
ไป
แผงชาร์จ เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่
พิกัดยืนยัน
เตรียมเฉิดฉาย
พิกัดยืนยัน พิกัดยืนยัน ยืนยันพิกัดศัตรู
Unit พร้อม
พันจุดรวมแสง ไม่พบข้อผิดพลาด คำนวณระยะการหักเหแสง
ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ยานพาหนะพร้อมแล้วครับ
พุ่งทะยาน
ยืนยันพื้นที่โจมตี
ลงแน่ของเรา
พร้อมสำหรับนาทีแล้วครับ
เลนส์ขยายแสงพร้อมใช้งาน
สูญเสีย unit
พันจุดรวมแสง
ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
เยี่ยลำแสง
Unit ได้รับยศ กำลังสร้าง
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่ไม่พบเลนส์ขยายแสงพร้อมใช้งาน
ข้อผิดพลาด พันจุดรวมแสง
พวกผมเปลี่ยนป้อมปืนได้นะเออ ไป
เซ็นเซอร์ปริซึมคงที่เชี่ยลำแสง
แผงชาร์จ
ยืนยันข้อมูลพื้นที่
พิกัดยืนยัน
ปรับโครงสร้างการเดินรถ
Unit พร้อม
ปรับโครงสร้างการเดินรถ
พิกัดยืนยัน
เลนส์ขยายแสงพร้อมใช้ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง เตรียมเฉิดฉาย
Unit ได้รับยศ
ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง
สูญเสีย unit
เตรียมเฉิดฉาย
Unit ได้รับยศ Unit พร้อม
พันจุดรวมแสง ปรับโครงสร้างการเดินรถเตรียมเฉิดฉาย
Unit ได้รับยศ
พันจุดรวมแสง พันจุดรวมแสง ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน พันจุดรวมแสง
เตรียมเฉิดฉาย
Unit พร้อม
ปรับโครงสร้างการเดินรถเตรียมเฉิดฉาย ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน ไม่พบข้อผิดพลาด
ทุกๆอย่างทำมาพอดีแล้ว เร็ววิ่ง
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน เพิ่มระดับความเข้มข้นของวิถีแสงปรับโครงสร้างการเดินรถ พันจุดรวมแสง
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืน
ผมมีเครื่องมือ มีแผนอยู่ในหัวแล้ว เข้ายึดโรงพยาบาล
ไป
ทหารราบทุกนายจะสามารถรักษาตัวเองได้ กำลังสร้าง
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน ยืนยันข้อมูลพื้นที่ เพิ่มระดับความเข้มข้นของวิถีแสง
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ กำลังสร้าง
เลนขยายแสงพร้อมใช้งานปรับโครงสร้างการเดินรถ
Unit ได้รับยศ สูญเสีย unit
เตรียมเฉิดฉาย
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์
พัดจุดรวมแสง เตรียมเฉิดฉาย
Unit ได้รับยศ
พันจุดรวมแสง พิกัดยืนยัน
ยานพาหนะต่อสู้ทหารราบพร้อมแล้วครับ
ผมมีความรู้
ไปอย่างเรียบ
ครับผม ครับผม อยากให้ซ่อมเหรอ
พร้อมเปลี่ยนป้อมปืน เร็ววิ่ง
เซ็นเซอร์เพิ่มระดับความที่ของวิถีแสง พิกัดยืนยัน พัดจุดรวมแสง ปรับโครงสร้างการเดินรถยืนยันพิกัดศัตรู ยืนยันพิกัดศัตรู
Unit ได้รับยศ
ยืนยันพิกัดศัตรู พัดจุดรวมแสง
ได้รับเป้าหมายภารกิจใหม่
ปรับโครงสร้างการเดินรถเพิ่มระดับความเข้มข้นของวิถีแสง พิกัดยืนยัน ยืนยันพิกัดศัตรู พัดจุดรวมแสง พัดจุดรวมแสง
พวกผมเปลี่ยนป้อมปืนได้นะเออ
ผมมีความรู้ มีแผนอยู่ในหัวแล้ว ยึดสนามบินแล้ว เราสามารถเรียกใช้พลล่มได้ กำลังสร้าง
แผงชาร์จจุดรวมแสง ยืนยันพิกัดศัตรู
การก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ สูญเสีย unit
เซ็นเซอร์เปลี่ยนพื้นที่ คำนวณระยะการ คำนวณระยะการ ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนินเตรียมเฉิดฉาย
Unit ได้รับยศ
เคลียร์แสง ชดเชยความเร็วจากพื้นที่เนิน
ให้ผมช่วยนะ
คำนวณระยะการหักเหแสงปริซึมแทงรอรับ เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
ยืนยันข้อมูลพื้นที่
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
สูญเสีย unit
เลนขยายแสงพร้อมใช้งาน
แม่ไม่แฟร์
ปรับโครงสร้างการเดินรถแสงแผง
สูญเสีย unit
ชดเชย
ฐาน
ชาร์จ
ความเร็วจาก
ของเราอยู่ภายใต้การ
ชดเชยความเร็ว
พื้นที่
โจมตี
จากพื้นที่เนิน
สูญเสีย unit Unit ได้รับยศ
เซนเซอร์ปริซึมคงที่
ฐานของเราอยู่ภายใต้การโจมตี
ยืนยันข้อมูลพื้นที่
สูญเสีย unit ซ่อมแซม
แผงชาร์จทัดจุดรวมแสงปริซึมแทงรอรับคำสั่งปริซึมแทงรอรับภาพ
โดนแล่อยู่ในอันตราย
ปริซึมแทงรอรับคำสั่ง
สูญเสีย unit
รถแรกของเราพร้อมสำหรับนาทีแล้วครับ
น้ำมันเต็มถังหมดเวลาเล่นนะจ๊ะ โดนแล่อยู่ในอันตราย
เซนเซอร์ปริซึมจุดรวมแสง
ที่
ภารกิจเสร็จสิ้น